พรรษาถ้าไม่ดื่มเหล้าแล้วเรายังมีเวลาให้ทำอย่างอื่นเยอะแยะ วันหนึ่ง24 ชั่วโมง ถ้าเราเอาเหล้าเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเอาเวลา24 ชั่วโมงของเราไปเป็นเพื่อความ ไม่ดีไม่งามหลายอย่างได้แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆในช่วงพรรษาแบ่งกันง่ายๆว่า3 เดือนนี้ท่านจะทำดีโดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้อยู่ที่บ้าน ทำบุญตักบาตรไหม อยู่ที่บ้าน เราจะตั้งใจปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้ที่วัดก็ได้ ไปปฏิบัติธรรมไปทำวัดสวดมนต์วัดอยู่ใกล้บ้าน ถ้าพระท่านลงทำวัดตอนเย็นก็ไปทำวัดร่วมกับท่านไปนั่งสมาธิก็ได้ เมื่อนั่งสมาธิแล้วจิตใจของท่านจะสงบร่มเย็น เพราะฉะนั้นที่ถ้าถามว่าไม่ดื่มเหล้าแล้วจะไปทำอะไร ตอบได้เลยว่า เรื่องที่อย่าทำมีเยอะแยะ ถ้าไม่มีเหล้าเข้ามาเจือปนใจของท่านจะมองเห็นทิศทางจะมองเห็นแนวทางที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดี ถ้าคนที่ดื่ม อยากจะเลิกในระหว่างพรรษาได้ไหม ดีมากเลยอยากให้ทุกวัดทุกชุมชน ได้จัดตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยังดื่มอยู่ ให้เอาวัดเป็นศูนย์กลางแล้วไปพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่ได้บังคับให้เลิก แต่อยากจะเอาคนที่ดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างมาเล่าสู่กันฟังว่าดื่มแล้วมันดียังไงไม่ดียังไง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ถ้าทำได้อย่างนี้ ผมว่ามันยังมีทางออกเยอะแยะ และขอสรุปตรงนี้ว่า จิตใจที่บริสุทธิ์ปลอดโปร่งโดยไม่มีเครื่องมอมเมามึนมัวเข้ามาในจิตใจนั้นสามารถทำความดีได้ชัดเจนมากกว่าจิตใจที่ถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสตัณหา เนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญมาก ถ้าเราทำอะไรด้วยความเมา ท่านอาจจะคิดว่ามันดี แต่ขอตอบว่า ดีเฉพาะ แนวคิดของท่านเท่านั้นแต่ผลที่ออกมาจริงๆไม่ดีอย่างที่คิด สู้ดีเราทำโดยที่ไม่มีอะไรมาย้อมใจไม่มีอะไรมามอมเมาเราเนี่ย จะเป็นความดีที่ชัดเจนกว่ามีสติมีสัมปชัญญะ รู้ดีรู้ชั่วแยกดีแยกชั่วออกได้อย่างเด็ดขาดนั่นจึงจะเป็นความดีที่แท้จริงครับ